อืม อืม อืมอุ้ย6 โมงแล้วอ่ะ เฮ้ยแกตื่นแล้วมันจะ6 โมงมัน6 โมงกว่าแล้วมันจะ8 โมงแล้วแกเรียน8 โมงไม่ใช่เหรอตื่นตื่นตื่นแล้ว
ตื่นไปไหนวะ
เออ เออ แกมันเช้าแล้วตื่นตื่นตื่น ไม่ไปโรงเรียนนี่ไงฮะ
อะไรเนี่ยยังมืดอยู่เลยรีบปลุกทำไม
สว่างหรือยัง
เออสว่างแล้วเนี่ย
เออ
เออขอบคุณ
งั้น เฮ้ยแกมันเช้าแล้วตื่นแล้วแกไปอาบน้ำไม่ทันนะแกเรียน8 โมงไม่ใช่เหรอเฮ้ยตื่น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  ตื่นตื่น เออเออ เออ อุ้ย7:30เรายังไม่ได้อาบน้ำเลย เมื่อไหร่พวกนั้นจะออกมาสักทีเนี่ยทำไงดี
ตารางวันนี้ ตื่นนอน6:30กินข้าว7 โมง แล้วก็ไปเรียน7:30โอเค อุ๊ย ไม่ไหวแล้ว ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า
If I could escape, I would, but first of all, let me say.
อะไรนี่เช้าเหรอ ดู ว่าจะไม่นอนสักหน่อย ดันเผลอหลับไปได้ เฮ้ย เรื่องอย่างนี้เกรด 4.5 แล้วก็เงิน 5,000 นะ มันจะได้ไหมนี่ โอ้ย ไม่ได้แล้ว เราต้องทำได้ ตื่นตื่นตื่น ไปอาบน้ำดีกว่าแล้วก็มาอ่านหนังสือต่อละ
Must apologize for acting stinking, treating you this way. 'Cause I've been acting like sour milk all on the floor at your butt and shut the refrigerator. Maybe that's the reason I've been acting so cold. If I could escape and recreate a place that's my own world, and I could be your favorite girl forever, perfectly together.
เป๊ะเวอร์ ถ้าฉันเดินไปทางขวา ฉันก็จะถึงห้องเรียนเร็วกว่าทางซ้าย เพราะว่าการกระจัดน้อยกว่า ใช่ไหมนะ S เท่ากับ VT ใช่ละโอเค ถ้างั้น ฉันก็ต้องเดินไปด้วยความเร็ว 1 เมตรต่อวินาที แล้วฉันก็จะถึงห้องเรียน7:35โอเค เป๊ะเวอร์
อะไรเนี่ยเธออะไรนี่
ตายแล้วไม่ทันแล้วต้องจ่ายชีสเพื่อนดิ
ว้าทำไมมันง่ายจังเนี่ยไปเรียนปอเอกดีกว่าไหมนี่เรา
นี่เรียนวิชาอะไรเนี่ยอ้าว
โอ้ย
ชีสขอโทษนะมาสายแต่
อ๋อขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
แม่กูมาหล่อเลิก โอ้ยสวยอีกแล้ว
คือ
เบื่อ
อะไร
ถ่ายยังไงก็สวย
เข้าใจหมดแล้วอ่ะ
ที่เราไปคาราโอเกะกันอะจำได้ปะเออ ที่หยกถามที่หยกบอกว่าบอกว่าฉันไปบอกอยู่ว่าให้ถามเธอเรื่องอัปเดตอะเออก็คือ อัปเดตเรื่องของงบกับน้ำเออก็ให้
นิสิตคะ
ยังไม่รู้ไง เออเขายังไม่รู้ฉันก็เลยอยากให้เขารู้เออ ที่ไม่บอกเธอต้องบอกอยู่ใจเก่าว่าเธอไปอัพตัวแม่
นิสิตคะ
เธอต้องไปบอกเขา
สงสัยครูจะมีปัญหากับเธออยู่ <coughs> นิสิตคะ คุณจำได้ว่านิสิตมีสอบกันที่หน้าไม่ใช่หรือคะ อ่านหนังสือกันไปถึงไหนแล้วคะ
อ๋อก็เรื่อยๆอะค่ะคุณครูระดับหนูอะไม่มีพลาดอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อเพื่อนยืมหนังสือไปอ่านอยู่อะค่ะแล้วแกะเทปก็ยังไม่เสร็จด้วยแต่หนูคิดว่าหนูคงอ่านทันค่ะครู
ทันแน่นอนครับคุณครู เกรด 4.5 กับเงิน 5,000 รอคุณอยู่ครับ
ดีมากค่ะ ที่นิสิตสำเนียก ตัวเอง ได้ ครูหวังว่านิสิตจะไม่ทำให้ครูผิดหวังนะคะ เดี๋ยวครูขอตัวไปเก็บสตรอเบอรี่ ในบาร์บัดดี้ก่อนนะคะ ราคาค่ะ เอาเธออยู่ไหนแล้วเนี่ย
อืถ้างั้นเดี๋ยวฉันก็คงต้องกลับไปแทนตารางอ่านหนังสือแล้วล่ะใช่ไหมทีเนี้ย เอ๊ะแล้วฉันต้องเดินกลับไปทางไหนนะถึงจะใช้เวลาน้อยที่สุดในการไปหอเนี่ย
อืม สามรอบสี่รอบเนี่ยฉันมันยังน้อยไปนะฉันน่าจะอ่านให้ถึงรอบที่ N เกรด 4.5 แล้วเงิน 5,000 รอเราอยู่ ฉันต้องทำได้ต้องทำได้
เพื่อนไม่ค่อยเข้าใจวิชานี้เลยอะ แกะเทปยังไม่เสร็จไหนต้องแจกชีทให้เพื่อนอีก ต้องมีติวให้เพื่อนอีก วิชาอื่นจะทันไหมนะ
โอ้
หนูดาวเป็นลูกสาวกกจบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียน
ฮัลโหลพี่รหัสเหรอคะว่าไงคะ อ๋อวันนี้มีเลี้ยงเหรอคะ ค่ะกี่โมงอะคะ อ๋อค่ะถ้างั้นเดี๋ยวหนูขอดูคิวงานก่อนนะคะ ค่ะ อืม อ๋อไม่ว่างเลยอะค่ะพี่ คือ หนูต้องอ่านหนังสืออะค่ะไว้วันหลังได้ไหมคะ อะไรนะคะส้มตำเหรอคะ ฮะปูปลาร้าด้วยเหรอคะ เฮ้ยไปค่ะไปค่ะค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะคะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลแกจำได้ไหมที่ฉันบอกแกว่าฉันมีโครงการจะสร้างบ้านไว้ข้างหออ่ะพอดีตอนเนี้ยฉันแบกเสาเอกอยู่จะเอามาลงบ้านอ่ะแกลงมาช่วยฉันถือเลยนะนะ
เฮ้ย ตอนนี้เราไปยังแกะเทปอยู่อะยังไม่เสร็จเลยอะ
แกคือตอนเนี้ยฝนมาลงเม็ดแล้วแกลงมาช่วยฉันเถอะนะเดี๋ยวเสาเอกฉันละลายหมดนะนะ
เฮ้ยเออเออก็ได้ก็ได้เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวนี้แหละ อืมเจอกัน
อ่านหนังสือถึงรอบที่ n ลบหนึ่งแล้ว เมื่อไหร่จะจบรอบถึงรอบที่ n สักทีเออ แล้วอย่างนี้เงิน5,000แล้วเกรด4.5ของเรามันคงเป็นแค่ความฝันแล้วล่ะ
You don't know me. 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 Shut up, boy. So shut up, boy.
อ่าน
Shut up, boy.
รับดีกว่า ฮัลโหล
เฮ้ย ทำอะไรอยู่วะ วันนี้เพื่อนมีนัดติวฟิสิกส์ที่ห้องสมุดว่ะ
ห้องสมุดไหนอ่ะ
ห้องสมุดซอยโลกีไง
อ๋อห้องสมุดซอยโลกี ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องอ่านหนังสือนี่ว่ะพอดีว่ายังอ่านหนังสือไม่จบรอบที่เอ็นเลยว่ะกูคงไปด้วยไม่ได้หรอก งั้นนี้ก็ขอบายแล้วกันว่ะ โทษจริงนะ
ทำอะไรอ่ะเมื่อวาน วันก่อนนอนตั้งแต่3 ทุ่ม ไม่มีอะไร ส้มตำปูปลาร้าคนนั้นไม่น่าเลย ทำฉันเข้าห้องน้ำไปไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยรอบละกี่นาที ฉันเสียเวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วเนี่ย อ่านหนังสือไม่ทันแล้วอะ เนี่ย ตารางชีวิตฉันรวนไปหมดแล้วอะอ่านหนังสือไม่ทันอะจะทำไงดี
เว้ย อ่านหนังสือก็ไม่ทันแกเทปก็ไม่แล้ว ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
เป็นจังไดแล้วเนาะความหักเป็นจังไดแล้วเนาะความหักที่เคยหอม
ฮัลโหล
ฮัลโหลแกจำได้ไหมที่ฉันเลี้ยงแมลงเฟชชี่บนหัวเตียงอ่ะพอดีตอนนี้ฉันมาคุมคนงานก่อสร้างอยู่อ่ะแกช่วยขึ้นไปให้อาหารมันหน่อยนะ
งั้นเอางี้ดีกว่าเรามาช่วยกันติว
เออ ฉันกำลังกินข้าวอยู่อะ
ติว
เดี๋ยวต้องไปอ่านหนังสือสอบต่ออย่าแก
แกช่วยขึ้นไปให้อาหารมันเถอะนะแกไม่สงสารแมลงเฟชชี่น้อยตาดำๆหรอนะ
เออเออก็ได้
เคมีอะรอบที่เอ็นแล้ว แต่ฟิสิกส์อะ ชีวะอีกโอ้ยเรื่อง ECM ยังไม่ได้เริ่มอ่านเลย ฉันต้องอ่านไม่ทันแน่ๆเลย โอ้ย ต้องเงิน5,000อะทำยังไงดี เงิน5,000โอ้ยอยากได้
เฮ้ย ฉันก็อ่านหนังสือไม่ทันเหมือนกันน่ะเนี่ยตารางชีวิตที่ฉันวางไว้อ่ะรวนไปหมดแล้วว่าจะทำไงดี
เฮ้ยอ่านไม่ทันเหมือนกันอะแกะเทปก็ยังไม่เสร็จเลยอะเนาะผิดไปแล้วขอโทษนะ
เฮ้ย เอาไงดีอ่ะ อืมเอางี้ดีไหมฉันอ่านชีวะจบแล้ว แล้วแกอ่านเคมีจบแล้วนี่
อืมรอบที่เอ็นแล้วอะ
เฮ้ยแล้วแกอ่านถึงไหนแล้วอ่ะ
ก็เริ่มไปแต่ฟิสิกส์อะนอกนั้นยังไม่ได้เริ่มเลยอะ
อืมงั้นเอานี้ดีไหมเราอ่ะมาช่วยติวให้กัน วิชามาติวกันคนละวิชาที่เราอ่านจบแล้วอ่ะเราว่ามันต้องทันแน่ๆเลยแล้วเราจะได้พร้อมกับเข้าห้องสอบด้วยแล้วเงิน5,000อ่ะก็ต้องเป็นของฉัน
เออก็ดีนะ ถ้างั้นเจอกันที่ห้องสมุดเย็นนี้เลยแล้วกัน
อืมห้องสมุดเหรอ ห้องสมุด โลกี ไปดี
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฉันหมายถึงตลาดสดอย่างโซน24ก็โอนะ อืม แล้วเรากันต้องไปกันกี่โมงเนี่ย ฉันว่า5 โมงก็โอนะ อืมดีไหมดีดีถ้างั้น
ดี
เราเจอกัน5 โมงเตรียมหนังสือเนื้อหาไปติวด้วยแล้วกัน
โอเค
โอเคงั้นเจอกันนะ
โอเค
เฮ้ยอย่าลืมนะงั้นเจอกัน
อืมโอเคเจอกัน
แกมาดูนี่กันแล้วฉันทำตารางติวมาเนี่ย
อืมดีอ่ะ
ฉันว่าถ้าเราทำตามตารางติวที่ฉันวางไว้นะเราต้องอ่านหนังสือจบทันแน่ๆเลย
อืมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
โอเคไหม
โอเค
อืม
เป็นจังไดล่ะน้องความหัก เป็นจังไดล่ะน้องความหัก ที่เคยหอมเคยกอดคิด
ฮัลโหล
ฮัลโหลแก ตอนนี้ฉันทาสีบ้านอยู่อ่ะ แกลงมาช่วยฉันทาหน่อยได้ไหมคนงานฉันมันหายหัวไปไหนหมดก็ไม่รู้เนี่ย ถ้าแกมาช่วยฉันนะ โครงการบ้านฉันมันต้องเสร็จก่อนมิดเทอมแน่ๆเลยอ่ะ นะนะมาช่วยหน่อยนะ
สีบ้านเหรอ เฮ้ย แต่ว่าเขายังอ่านหนังสือไม่จบเลยอะ แมนเฟชชี่เหรอ
เอามานี่ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วฉันลุยเอง นี่โต เสียกับแม่งไปชีแม่งไปชีเป็นยาโตบ่ หมู่เขาอ่านหนังสือบ่ทันแล้ว มื้ออื่นเขาก็สิสอบโทรมาอย่างกระดอแท้แท้เห็นใจแน่ บ่ต้องโทรมาอีกเด้อเข้าใจบ่ หันบ่มีผู้ใดตายห้ามโทร
จะดีเหรอสีบ้านเขายังไม่เสร็จเลยนะ
นี่เธอการช่วยเหลือคนอื่นนะไม่ใช่ไม่ดีนะแต่บางทีเราอ่ะก็ต้องมีจุดมุ่งหมายของเรา เธอมีจุดมุ่งหมายที่แน่วแน่มีเป้าหมายไว้พุ่งชน
เราต้องทำได้
เราทำได้
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำ
เฮ้ยทุกคนตั้งใจ ทำข้อสอบให้ดีๆนะ อย่าลืมดูเวลาด้วยล่ะ อ่านคำสั่งอ่านโจทย์ดีๆนะ ตั้งใจทำมีสมาธิสู้ๆโชคดีทุกคน
เออเนี่ยทุกคนเราซื้อน้ำผลไม้มาดื่มก่อนเข้าห้องสอบมันจะได้สดชื่น
ขอบคุณมากเลยอ่ะ
ขอบใจจ้า
อืมเกรด 4.5 น่ะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมฉันเชื่อว่าพวกเราทำได้แน่วแน่มุ่งมั่นเพื่อเงิน5,000 5,000นะเข้าห้องสอบกันไป
5,000 Excuse me, hello.
นี่ใครจะการสอบนะ ฮะ ผมสอบอยู่นะ เดี๋ยวโทรกลับ
เฮ้ยดูดิแกได้เกรด4.5 จริงด้วยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยจริงๆว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเราได้เอกันหมดทุกคนเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ย
โหดีใจเลย
ดีใจดีใจ
เออ
เฮ้ยขอบคุณนะทุกคนที่ทำให้ฉันรู้ว่าบางครั้งฉันก็ควรจะยืดหยุ่นกับตัวเองบ้าง
อืมฉันก็เหมือนกันนะต่อไปฉันจะคิดถึงตัวเองให้มากขึ้น
อืม อืมฉันรู้ล่ะการที่ฉันมุ่งมั่นจนเกินไปอ่ะมันทำให้ฉันอ่ะมองข้ามคนรอบข้างไปไม่รู้แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดเออต่อไปฉันจะเอาใจใส่เพื่อนมันดีกว่าการที่ต้องอยู่คนเดียวเยอะเลยอ่ะขอบคุณจริงๆนะ
อืม
อืม
แม้ว่าเราจะมีลักษณะนิสัยที่แตกต่างกัน แต่เราก็สามารถปรับตัวอยู่ร่วมกันได้
บางทีเราอาจมีข้อคิดเห็นที่ไม่ตรงกันแต่ถ้าเราเปิดใจยอมรับและเรียนรู้ข้อแตกต่างของกันและกัน
เราก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขและทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลายหัวดีกว่าหัวเดียวจริงๆนะ
หลายหัวดีกว่าหัวเดียวจริงๆนะ